หญิงบางคนนะคิดว่าเราจะเลือกคนดี คนเก่ง คนหน้าตาดี คนหุ่นดีมาเป็นแฟนเรา ใช่ความหล่อก็สำคัญ แต่มันต้องมีหลายอย่างให้ตัดสินใจในการเลือกคู่อ่ะมันไม่ได้มีเข้ามาบ่อยๆนะ พี่ตูนคิดว่าการเลือกคนเก่ง คนดี คนหล่อ คนฉลาด คนกล้ามใหญ่ คุณจะเอาคุณสมบัติทุกข้อเลยอ่ะเป็นไปได้ไหมเป็นไปได้สิ คุณไม่จำเป็นต้องไปฟังคนอื่นพูดนะ มันได้แบบนี้ก็ต้องเสียแบบนี้ละนะถ้ารับได้ก็รับไปเหอะ แล้ววันดีคืนดีมานั่งคิดว่าทำไมฉันต้องมานั่งเลือกด้วย ถ้าอย่างนั้นน่ะคนสวยก็ต้องได้คนหล่อไปอย่างนั้นหรอ คนหน้าตาบ้านๆแบบฉันก็ได้คนที่หน้าตาระดับเดียวกันอย่างนั้นหรอ ไม่ใช่ คุณจะเอาทุกคุณสมบัติอ่ะคุณทำได้คุณเลือกได้ ถ้าวันนี้คุณบอกว่าฉันอยากได้คนหล่อ ฉันอยากได้คนดี อยากได้คนสวย คนรวย คนเก่ง คนที่มาจากครอบครัวมาจากตระกูลดีๆ อะไรทุกอย่างคุณตั้งเป้าหมายได้เลย เสร็จแล้วก็มาดูตัวเอง คือเราอ่ะต้องเป็นคนแบบนั้นด้วยนะ ถ้าวันนี้เราอยากได้คนเก่งแล้วเรายังเก่งไม่พอ เราอยากได้คนฉลาดแล้วเรายังฉลาดไม่พอ เราก็ต้องปรับเปลี่ยนตัวเองด้วยทำตัวให้ดึงดูด แล้วคนเหล่านั้นน่ะก็จะเข้ามาในชีวิตเราเองค่ะ